มันสมจริงมากขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายก็คือหาทางให้ค่า x x sub t กับ x จริงเนี่ยเท่ากัน หรืออีกพูดอีกในหนึ่งก็คือให้ x sub t มันเป็นศูนย์ การทำ research design ก็เพื่อจุดประสงค์ตรงนั้น ให้ได้มากที่สุด Research Design จริงๆก็มันมันก็มีอยู่สามกลุ่ม ตามที่เราไฮไลท์มาในตอนต้นก็กลุ่มที่หนึ่งที่จะพูดถึงก็การวิจัยเชิงทดลอง แล้วก็อันที่สองการวิจัยเชิงพรรณนา อันที่สามก็การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ เรามีวิจัยอยู่สามกลุ่มตรงนี้ เราจะมีดีไซน์ยังไงแต่ละกลุ่มสำหรับการวิจัยที่เราจะพูดถึงในการทำ Research Design หรือออกแบบเนี่ยก่อนอื่นก็ขอพูดถึงสัญลักษณ์ที่มีความเป็นสากลเป็นเบื้องต้นก่อนว่าสัญลักษณ์ที่จะใช้เราจะใช้ใน Research Design ก็มีสามสี่ตัวนี่แหละ คือหนึ่งการเลือกหน่วยตัวอย่างเราใช้ว่า S คือมันก็คือ selection นั่นแหละ S ก็คือ selection อันนี้แปลว่าเลือกมาโดยที่ไม่ได้เป็นแบบ random ไม่ได้ random มา เราใช้ S S ที่มีเกณฑ์หรือ S ที่ไม่มีเกณฑ์ก็ว่ากันไปนะ เกณฑ์ในการเลือก sample unit ถ้า R ก็คือเป็นการสุ่มหรือ sampling มา randomization หรือ sampling technique นะ X ก็คือตัวแปรต้นหรือตัวแปรกรรมวิธี C ก็คือสภาวะการปกติที่เราควบคุมคือ control ไม่ได้ทำอะไร หรือทำก็เป็น placebo คือเป็นกรรมวิธีลวงสำหรับกลุ่มควบคุม placebo หรือกรรมวิธีลวงคืออะไร กรรมวิธีลวงคือกรรมวิธีที่ที่ทำแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ทำมีค่าเท่ากับไม่ได้ทำแต่มีผลทางจิตวิทยาต่อต่อ respondent หรือต่อหน่วยตัวอย่างที่เลือกมา ผมยกตัวอย่าง คนไข้ปวดหัวตัวร้อนสองคนสมมตินะให้เพื่อให้เข้าใจง่าย ไปหาหมอ คนที่หนึ่งหมอก็ให้ทรีทเมนต์ไป treatment X treatment X ที่หมอให้คืออะไรหนึ่งยาแก้ไข้สองยาแก้แพ้สามยาแก้ มีอะไรมีสองอย่างเนาะยาแก้ไข้กับยายาลดไข้กับยาแก้แพ้ แล้วก็ให้พักผ่อนมากๆ วันละแปดชั่วโมงมีทรีทเมนต์ของหมอมีสามอย่าง ให้ยาลดไข้ ให้ยาแก้แพ้ ให้พักผ่อนวันละแปดชั่วโมงอ่ามีสี่ด้วย ดื่มน้ำดื่มน้ำวันละแปดแก้วอ่าสมมตินะ นี่ทรีทเมนต์ที่หมอให้คนคนที่หนึ่งนะ ให้คนที่หนึ่ง คนที่สองพอดีคนที่สองก็ป่วยเหมือนกันไปนั่งรออยู่ตรงนั้นน่ะ แต่หมออยากจะรู้ว่า ไอ้ไอ้ยาลดไข้ที่หมอให้ไปเนี่ยมันมันมันจะใช้ได้ประโยชน์ มันจะใช้ได้ผลจริงไหม ยาลดไข้ลดไข้ก่อนขอไปลดไข้กับลดกับลดน้ำมูกนะยาแก้แพ้กับลดไข้เป็นเม็ดเดียวกันนะ ขอไปเอาเหลือสามอย่างแล้วกัน ยาลดไข้กับแก้แพ้หนึ่งเม็ดนะ พักผ่อนหกชั่วโมงดื่มน้ำแปดแก้วอ่ะ อันนี้คือทรีทเมนต์ที่หมอให้คนที่หนึ่งคนที่สองไปหาหมอ หมอจะให้แบบอื่นก็ไม่ได้อะมันก็ต้อง ถ้าสาเหตุมันเหมือนกัน สาเหตุของการป่วยไข้เหมือนกันก็ต้องให้เหมือนกัน ทีนี้ให้เหมือนกันทำไงถึงจะรู้ว่ายาแก้แพ้หรือลดน้ำมูกเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยมันแก้ได้จริงไหม หมอก็ต้องไม่ให้ไม่ให้ยานี่กับคนที่สองแต่ให้วันพักผ่อนวันละ หกชั่วโมง ดื่มน้ำแปดแก้วเนี่ยเหมือนกัน แต่ขั้นไม่ให้ยาไปเลยเนี่ยคนที่สองก็สงสัยว่าทำไมหมอ ไม่ให้ยาเรา หมอก็เอาแป้งอัดเม็ดสีเดียวกันกับยาลดไข้ กับไอ้ไอ้ลดน้ำมูก ขนาดเดียวกันเหมือนกันเลยแต่เป็นแป้งอัดเม็ดให้ไปหนึ่งเม็ดไอ้แป้งอัดเม็ดนั่นคือพลาซิโบ ครับ เราจะเบรกแล้วยังพูดไม่จบเลย <laughs> ไอ้ผมเอาเอาสองโมงครึ่งใช่ไหมที่สองโมงใช่ไหม ครับครับ ไอ้ไอ้แป้งอัดเม็ดนั่นคือ placebo ก็คือทรีทเมนต์ปลอมทรีทเมนต์ลวง เพื่อผลทางจิตวิทยาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าคนหนึ่งถ้าคนแรกหายคนหลังไม่หายก็แปลว่าเป็นเพราะทรีทเมนต์เนี่ย ที่ทำให้หาย มันก็สรุปได้เลยว่าเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มา ลักษณะอย่างเดียวกันสาเหตุเดียวกันปวดศีรษะอะไรมาเนี่ย ก็ให้ยานี้ต่อไปได้เพราะมันหายอย่างนี้เป็นต้น แต่ต้องสาเหตุเดียวกันแต่ถ้าปวดศีรษะเป็นไข้ปวดศีรษะเพราะเพราะเหตุที่ต่างกันมันก็ไม่ได้นะ ปวดศีรษะเพราะสายตาสั้นมันก็ถอดแว่นอย่างเดียวไม่ต้องไปกินยาถูกไหม ถ้าปวดศีรษะเพราะใส่หมวกคับเกินไปก็ถอดหมวก ถูกไหม ถ้าปวดศีรษะเพราะว่าทะเลาะกับแฟนมา ทำไง เลิกกับแฟน <laughs> มันถึงจะหายถ้าหา ถ้าสาเหตุเพราะว่าไม่มีแฟน มันก็มีทางเดียวก็คือหาแฟนให้ได้เท่านั้น มันยาเม็ดสีขาวสีเขียวมันก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันอยู่ที่สาเหตุด้วยที่ผมพูดเมื่อสักครู่คือสาเหตุที่ทำให้ป่วยไข้คือสาเหตุเดียวกัน โอเคนะ เราจะต้องควบคุมตัวแปรแทรกซ้อน อย่างน้อยสุดเพราะตัวแปรสอดแทรกเราคุมไม่ได้ใช่ไหมอารมณ์ความรู้สึกความเบื่อหน่ายหรือ intervening เราควบคุมไม่ได้แต่ extraneous variable ซึ่งเป็นตัวหนึ่งในตัวแปรปนเปื้อน เราเราพอจะคุมได้ เรามีวิธีคุมอยู่ สี่ห้า วิธี วิธีหนึ่งคือขจัดตัวแปรแทรกซ้อนออกไปคือตั้งเกณฑ์พูดง่ายเกณฑ์ให้เหมือนกัน เช่นจะจะศึกษาความพร้อมของโรงพยาบาล ต่อการ ดูแลรักษาคนไข้ เพราะโรงพยาบาลที่เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันจะต้องเป็นโรงพยาบาลขนาดเดียวกันนี่เกณฑ์เกณฑ์ที่หนึ่ง คำว่าขนาดเดียวกันหมายความว่าอย่างไรคงจะไม่ใช่ ความเข้าใจขนาดทั่วๆไปก็หมายคงจะหมายถึงเตียงคนไข้จำนวนหมอจำนวนพยาบาล ที่มีอยู่นั้นหรืออุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมเพราะขนาดเดียวกันสิ่งเหล่านั้นมันก็จะใกล้เคียง มันถึงจะเทียบกันได้ นี่เกณฑ์ ถ้าจะอันที่สองก็คือ ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลตั้งใหม่กับโรงพยาบาลเก่ามันก็ความชำนาญไม่เท่ากัน หรืออันที่สามอาจจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายเคลื่อนเคลื่อนย้ายหมอกับพยาบาลอัตราการเคลื่อนย้ายเป็นยังไง ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าอะไรมันจะทำให้ถ้าพูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้ว สิ่งเหล่านี้เหมือนกันแล้วมันจะไม่ต่างกันเนี่ยก็คืออันนั้นแหละคือเกณฑ์ ทีนี้เราจริงๆเราอยากจะตั้งเกณฑ์เยอะๆเพื่อให้มันเหมือนกันในความเป็นจริงมันก็ตั้งไม่ได้มันหลายเรื่อง ก็ต้องยอมให้มันหลุดไป อันที่สองก็ randomization หรือ random sampling วิธีที่สองเนี่ย วิธีที่สองเนี่ยก็คือ ถ้าเราเลือกตัวอย่างโดยวิธี random เนี่ย มันอนุมานได้โดยทฤษฎีเลยว่า ตัวอย่างที่เลือกมาทุกตัวนั้นมีโอกาสได้รับเลือกเท่ากัน ตามทฤษฎี โดยเฉพาะ random โดยวิธีเลขสุ่ม หรือ systematic sampling พวกนั้นนะ อันที่สามจับคู่คือ matching สมมุติว่าเราต้องการ ทดสอบอะไรบางอย่างว่ามันมีผล ต่อเรื่องที่เราจะศึกษาเพียงใด ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่ผมเคยแนะ บาทหลวงที่เคยมาเรียนด้วย เขาจบมาจากวิทยาลัยแสงธรรม ทางไปนครปฐม วิทยาลัยแสงธรรมเป็นวิทยาลัยที่เตรียมคนเพื่อไปเป็นบาทหลวง ในคริสตศาสนา แต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า บรรดา บัณฑิตที่จบ วิชา ศาสนศาสตร์เนี่ยนะ ทางคริสต์เนี่ยออกไปแล้วเนี่ย บวชเรียนไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นไม่ได้บวชตามเจตนารมณ์ของหลักสูตรที่ตั้งเอาไว้ ก็มีนักศึกษาที่เป็นบาทหลวงมามาเรียนกับผมด้วย เขาก็อยากรู้คำตอบว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ บัณฑิตที่จบจากวิทยาลัยแสงธรรมด้วยกันเนี่ยคนหนึ่งอยากจะบวชคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่อยากจะบวชอะไรคือคือสาเหตุ ผมก็เลยแนะนำให้เขาเลือกตัวอย่างแบบจับคู่ จับคู่ก็คือขั้นต้นก็คือ กำหนด sample size ก่อนว่าที่ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งมาถึงปัจจุบันนี่จบไปแล้วเท่าไหร่ใช่ไหมก็เป็น population ของคนจบใช่ไหม sample size ควรจะเป็นเท่าไหร่เราก็ใช้ตารางยามาเน่หรือตาราง Casey and Morgan เนี่ยนะ ว่าเท่านั้น สมมุติว่า สมมุติว่าเป็นกลุ่มละสามสิบคนก็แล้วกัน สามสิบคนก็แปลว่าสามสิบคู่ใช่ไหม สามสิบคู่ ก็เอาคู่ที่ สองกลุ่มนี้เลือกมาอย่างไรก็คือกลุ่มที่มีผลการเรียนเฉลี่ยของทั้งห้องเนี่ยใกล้เคียงกัน นี่ก็คือจับคู่แบบกลุ่ม ผลเฉลี่ย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของทั้งห้องใกล้เคียงกัน ถ้าต่างกันมากก็ไม่เอามา นี่คือวิธีที่สี่ ส่วนวิธีที่ห้าเนี่ย เหมือน